สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจแล้วก็ช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผีครับเพจของเด็กผีสายอวยนะครับ วันนี้ เรามาพูดเรื่องนอกประเด็นที่มันกำลังเป็นกระแสดีกว่านะครับ มาพูดเรื่องของ ตัวนักเตะ หลายๆคนที่ เขาอาจจะย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในฤดูกาลหน้านะครับ นอกจาก แฟรงกี้ เดยองแล้ว <laughs> มันมีใครบ้างนะครับ แล้วก็มีตัวไหนที่น่าสนใจนะครับ เอาตามประเด็นที่เพื่อนๆพูดเลยก็คือนักเตะที่มีใจอยากย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ จากข่าวเมื่อเช้านะ จากข่าวเมื่อเช้าที่เราดูก็ มีนักเตะอยู่ 2 คนนะครับ ที่ผมจะเอามาพูดนะครับในคลิปนี้ คนแรกก็คือเป็นเซนเตอร์ทั้ง 2 ตัวเลยนะ คนแรกก็คือเป็นทางทิมเบอร์นะครับ ทิมเบอร์นะครับผมกับทางเปาตอเรส2คนเลยนะครับผมค่าตัวไม่ถูกไม่แพงนะครับ อยู่ราวๆประมาณ 30-40 ล้านปอนด์นะประมาณนี้นะครับ หรือ 45-60 ล้านยูโรนะครับผมก็เป็นตัวที่ จับต้องได้ โอเคเลยได้ 2 ตัวนี้จับต้องได้แน่ๆ แต่ถ้านะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราจะเลือกเอาคนใดคนหนึ่ง ก่อนไหม นะครับ หรือ จะรวบทั้ง 2 คนเลยนะครับ เข้ามาในฤดูกาลหน้าทั้งทิมเบอร์ทั้งเปาตอเรสนะครับ ต้องบอกเลยว่ากระแสของทาง ทิมเบอร์นั้นนะครับ ก็โหมกระหน่ำมาสักพักแล้วล่ะนะครับ แต่ก็ มันเงียบไปนะครับ เพราะว่าข่าวทางแฟรงกี้เดยองนะครับ มาทับ ข่าวของเฟรงกี้นะครับ ที่เขามีใจนู่นนี่นั่นนะครับ ผมเข้ามาโหมโหมโหมก็มาทำให้ทีมดีลของทิมเบอร์อาจจะดูแบบไม่มีความน่าสนใจอะไร แต่ว่านักเตะอย่างทิมเบอร์ครับ ต้องบอกได้เลยว่า เขา พร้อมแล้วนะณวันเนี้ย เขาพร้อมแล้วที่จะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่ช่วงแรกๆที่มีข่าวกับทิมเบอร์ครับ เรามีความกังวลอย่างแรกเลยก็คือเฮ้ยเขาจะมาเหรอ ใช่ เขาจะมาเหรอเขาอยู่อาแจกเขาเป็นตัวจริงนะครับ เขา ลุ้นนะครับผม ติดธงหรือว่าติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับ ไปลุยฟุตบอลโลก เขามีลุ้นตรงนั้นได้ เพราะว่าเขาได้เล่นเป็นตัวจริงให้กับอาแจกอัมสเตอร์ดัมอยู่ตลอดนะครับ ทางยูเลียนทิมเบอร์ก็เลยมีเขาเรียกว่าไงอะ 50-50 อะว่าจะย้ายกับไม่ย้าย เขาอยู่ที่เดิมเขาก็อยู่ได้ เขาจะย้ายมากับเอริกเทนฮากเขาก็ย้ายได้ เมื่อเขาย้ายมาเอริกเทนฮากแน่นอนครับ เทนฮากต้องการเซนเตอร์ที่สามารถออกบอลนะครับได้ค่อนข้างดี นะครับ แทนที่ไม่รู้ว่าแทนที่ใครล่ะ เพราะว่า มาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เขาต้องชิงตำแหน่งกับทางแฮร์รี่แม็กไกวร์ชิงตำแหน่งกับราฟาเอลวาราน แล้วก็วิกตอร์ลินเดเลฟนะครับ ก็ ถามว่า นักเตะอย่างทิมเบอร์เข้ามาจะได้เป็นตัวจริงไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้า ทิมเบอร์คือโอเคครับทรงบอลสไตล์บอลเขาโอเคเลยนะสำหรับทิมเบอร์แต่ สรีระของเขาครับกับบอลพรีเมียร์ลีกผมว่านะ เขาเล็กไป รูปร่างเขาเล็กไปสำหรับบอลพรีเมียร์ลีกนะสำหรับผมนะ เขาตัวเล็กไปนิดนึง ถ้าเขาเสริมเรื่องของกำลังการวิ่งมากกว่านี้ให้เขาวิ่งเร็ว มากกว่านี้เขาจะมีสิทธิ์ที่จะได้เป็นตัวจริงครับ ในเมื่อ เขาเรียกว่า sizing เขาเรียกว่าร่างกายของเขามันเล็กอ่ะ นั่นแหละมันก็ต้องด้วยมันก็ต้องทดแทนด้วยอะไรบางอย่าง แน่นอนครับทิมเบอร์ออกบอลจากเท้าดีแน่นอนครอบครองบอลดีแน่นอนเพราะว่ามาจากอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมการันตีจากเอริกเทนฮากแล้ว การ pressing โอเคครับทิมเบอร์เคยเล่นกับเทนฮากรู้ระบบแผนของเทนฮากเป็นอย่างดี แต่ถ้าร่างกายเขามันเล็กมาก ไหมอันนี้ไม่รู้นะความสูงเขาอยู่ประมาณ100ประมาณ180ไหม170 180ประมาณเนี้ย เขา จะเขาเรียกว่าไง การเล่นลูกกลางอากาศนะครับของเขาจะไม่โดดเด่นเลย สำหรับบอลของพรีเมียร์นะเพราะว่าถ้าเราสังเกตดูนะครับผลพรีเมียร์ลีกนะเซนเตอร์ทุกคนเลยสูงใหญ่เล่นลูกกลางอากาศดีทุกคน ดีเกือบทุกคนดีกว่าต้องพูดอย่างนี้ดีเกือบทุกคนนะครับยกเว้นบางตำแหน่งบางคนที่เล่นลูกกลางอากาศไม่ค่อยดี นะ เพราะฉะนั้นทิมเบอร์ก็ต้องทดแทนด้วยหนึ่งเลยครับการครอบครองบอลการ pressing การเล่นด้วยเท้า เขาก็ต้องทำได้ ให้ทดแทนความสูงที่เขาไม่สามารถเข้าไปชิงเหลี่ยมโหม่งกับคู่แข่งได้ อย่าโดนบูลลี่โดยลูกโหม่งครับทิมเบอร์ อันนี้คือข้อสังเกตเลยสำหรับยูเรียนทิมเบอร์สำหรับผมนะถ้าซื้อมาถามว่าดีไหมผมว่าดีนะครับเป็นตัว rotation ก็ได้หรือเขาจะมาแบ่ง แย่งตัวจริงจากใครสักคนจาก3ตัว ที่ผมพูดไปก็ได้เหมือนกัน นะครับส่วนนะครับผมเปาตอเรส สำหรับเจ้าหนูเปาตอเรส ผมบอกเลยว่า ทรงบอลดี รูปร่างดีเล่นลูกกลางอากาศได้ เขาเป็นเซนเตอร์ที่ถนัดซ้ายคนเนี้ยเป็นคนที่ผมอยากได้มากๆเลยก็คือเปาตอเรสครับ ค่าตัวไม่แพง ผมเชียร์ให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเซ็นตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วด้วยซ้ำนะครับ ก่อนราฟาเอลวารานด้วยซ้ำ นะ ผมเชียร์ตั้งแต่นู่นเลยตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วอะว่าเฮ้ยอยากได้เปาตอเรสอะเพราะว่า เป็นนักเตะคนเดียวมั้งที่มีข่าวกับแมนยูที่สามารถออกบอลด้วยเท้าซ้ายได้ดีแล้วถ้าเกิดว่าเขามาแทนตรงนั้นอ่ะ ถ้าเขาเข้ามาเสียบตรงที่ แฮร์รี่แม็กควายอยู่ การเล่นฝั่งซ้ายผมว่ามันจะดีกว่านะ มันจะดีกว่าแฮร์รี่แม็กควายมากๆอันนี้ผมไม่ได้บอกว่าแฮร์รี่แม็กควายห่วยนะไม่ได้บอกว่าแฮร์รี่แม็กควายไม่ดีนะแต่ ถ้าแฮร์รี่แม็กควายมาเล่นฝั่งขวาผมเห็นแล้วครับเขาออกบอลง่ายกว่ามากๆออกบอลง่ายกว่ามากๆสำหรับแฮร์รี่แม็กควาย แต่เมื่อเขาไปอยู่ฝั่งซ้ายครับเขาต้องจับหนึ่งจังหวะพลิกหนึ่งทีแล้วค่อยจ่าย บอลมันเลยหลุดบ่อยมากๆถ้าเกิดเขามาเล่นฝั่งขวาครับเขาสามารถออกบอลด้วยเท้าขวาได้เลย เป็นผลดีกับทีมนะผมบอกเลยว่า หาเซนเตอร์เท้าซ้ายไปยืนฝั่งซ้ายอย่างเปาตอริสเห็นด้วยมากๆเขาจะมีบอลยาวๆจาก ฝั่งซ้ายนะครับโยนขึ้นไปให้ปีกวิ่งเลยทันทีเขาสามารถทำได้ เพราะเขาสามารถออกบอลด้วย เท้าซ้ายได้ ถามว่าเท้าขวาเขาแย่ไหมก็ไม่แย่นะครับก็แปะบอลอะไรได้ปกติเหมือนกับแฮร์รี่แม็กควายครับเขาเล่นเท้าซ้ายได้แต่เขาไม่สามารถจ่ายบอลยาวๆแบบเท้าซ้ายแม่นๆได้ เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าเราได้เปาตอเรสมาผมว่ามันลงแก๊ปพอดีเลยสำหรับคู่เซนเตอร์ ถ้าให้ผมเชียร์ระหว่างเปาตอเรส กับทิมเบอร์ผมเชียร์ให้ไปเซ็นเปาตอเรสมากกว่าทิมเบอร์ จากกระแสข่าวครับผมเมื่อเดือนที่แล้วที่ออกมานะครับผมทั้งสองคนเลยนะ ยังไม่มีเขาเรียกว่าไงยังไม่มี สื่อไหนกล้าการันตีว่าเขาอยากจะย้ายมาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนเมื่อเช้าครับ จนเมื่อเช้าเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าผู้สื่อข่าวท่านใดจากต่างประเทศ ก็รายงานข่าวมาว่าทั้งสองคนนะครับมีใจให้กับแมนยูและพร้อมที่จะย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและด้วยค่าตัวที่ไม่สูงมากเลยทั้งคู่ ยูเดนทิมเบอร์นะครับผมประมาณเท่าไหร่นะ 40-50 ล้านยูโรนะครับประมาณ 30 ล้านปอนด์ แมนยูซื้อได้ครับขอแค่ยื่น ทางเปาตอเรสประมาณ 45 ล้านถึง 55 ล้าน ยูโรหรือว่าประมาณ 30-40 ล้านปอนด์ แมนยูซื้อได้แน่ๆนะครับผมถ้าคุณยื่นซื้อ แล้วผมขออย่างหนึ่งนะบอร์ดบริหารอย่าทำเหมือนดีลของ นูนเยส คุณอยากได้เขา คุณไม่ใช่ไม่กล้าทุ่มคุณ ยื่นช้า เจรจาช้าจนกระทั่งลิเวอร์พูลจัดหน้า ผมกลัวจะเป็นอย่างนี้ครับ ผมกลัวว่าทั้งเปาตอเรสเลยนะทั้งยูเดียนทิมเบอร์ผมไม่ห่วง ถ้าเกิดเขาไม่ได้ย้ายมาหาเอริกเทนฮากเขาบอกไว้แล้วว่าเขาจะอยู่ที่เดิม ถ้าเขาไม่ได้ย้ายทีมเขาอยู่ที่เดิมเขาก็มีความสุขดีสำหรับทิมเบอร์แต่เปาตอเรสครับเขามีความเสี่ยงที่จะย้ายจากสเปนมากๆแล้วทีมอื่นๆสนใจด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเชลซีนะครับไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลนะครับไม่ว่าจะเป็นท็อตแนมฮอสเปอร์ ผมว่าถ้า ทีมอื่นๆเข้ามาร่วมวงด้วยสำหรับเปาตอเรส ผมกลัวว่าเราจะโดนตัดหน้าอีกรอบสำหรับดีลของเปาตอเรส เพราะฉะนั้นนะครับผมอยากให้ทีมเจรจาซื้อขายบอร์ดบริหารเจรจาดีลของเปาตอเรสให้เร็ว จบปิดดีลให้เร็วมากที่สุด เหมือนกับเอริกเทนฮากนะครับได้ออกมา ทวิตหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่าออกมาสัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวนี่แหละบอกว่าถ้าดีลของเฟรงกี้เดยองนะครับผมไม่คืบหน้าหรือเจรจาไม่ลงตัวยังไง หันไปหาคนอื่นก่อนปิดให้เร็ว ผมว่าเทนฮากจะ สามารถดำเนินแผนการซื้อตัวได้มากกว่านี้ นะนี่คือ2ดีลที่ผมเอามาพูดในวันนี้ครับใครที่ฟังแล้วนะครับผมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจของเราให้ด้วยนะครับ LSW แฟนผีครับใครที่ไม่ชอบกันไม่เป็นไรนะครับใครที่ชื่นชอบก็กดติดตามให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้กันสำหรับ2ดีลเซนเตอร์ของเราครับสวัสดีครับ